แค่แจ้งเตือนก็เพราะแล้วแค่แจ้งเตือนเป็นชื่อเธอเธอเป็นการแจ้งเตือนที่ฉันนั้นชอบที่สุดเลย
ทำไมเขาน่ารักกันอย่างนี้อะ
กิ่ง กิ่งไม่ค่อยรีหรอก
กิ่งมันไปยังไง
อ้วนได้กิ่งทาเม่งทาเม่
กิ่งความรักเหรอ
กิ่งอิจฉาริษยาของอ้วน
ชอบแบบเต้นด้วยกันอะไรอย่างนี้เหรอบอกเขาเบื่อยังอยากเต้นกับคนอื่นบ้างไหมมีอีกหลายคนว่างนะ
หนูก็ชวนทุกคนเต้นหมดไงนี่เมื่อกี้หนูก็ชวนพี่ๆน้องๆ
อ่า
ออกมาเต้นชวนหลายคนเต้นแต่เขาไม่เต้นกับใครเลย
ทุกคนเล่นด้วยกัน อ้าวเหรอคะ
โอ้อู้
มีคนบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ค่อยแบบว่ามาเต้นหรือโดนตัวอะไรใครนอกจากพีพีเท่านั้น
อ๋อ
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันเป็นเรื่องจริงไหมคุณตำรวจ
ยังไงคะ
อาจจะความสนิทสนมมากกว่าหนูว่าอาจจะแบบว่าเขาเป็นคน introvert ไงคะถ้าสมมติว่าแบบ
อ๋อ
สนิทกับใครถึงจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อแล้วเขาไม่สนิทกับใครเลยเหรอครับ
ในวงการสนิทอยู่คนเดียวเหรอคะ
คือช่วงนี้อาจจะเห็นทำงานกับหนูบ่อยไงคะก็เลยอาจจะดูสนิทกัน
ได้ร่วมงานกับเขารู้สึกยังไงบ้างในการสนิทสนมกันครั้งนี้อะไรเงี้ย
ดีค่ะก็เป็นพี่ที่น่ารักทำงานด้วยแล้วก็สบายใจสนุกดี
เออ
สำหรับพวกเราก็ติดตามผลงานเขาไปละกันถ้าจะจิ้นก็แบบว่าติดตามกันไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกัน
เออ โอเค